สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ลินญาพารวย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยง ท่านเท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสินใจ แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันกันเลยทีเดียวค่ะ พอดีว่าแอดมินติดภารกิจนะคะ คุณผู้ชมคะ สำหรับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ส่วนท่านที่ไม่ถูกเราก็ยังมีงวดหน้าให้ได้หวังกันนะคะ คุณผู้ชมคะ ซึ่งก็มีหลายสำนักหลายอาจารย์เลยนะคะ ที่ได้เข้าในงวดที่ผ่านมานะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะสลับตัวเลขกันให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะคะ คุณผู้ชมคะเราก็มาตามกันต่อในงวดนี้นะคะสำหรับสำนักใดที่ได้ออกมาให้แล้วแอดมินก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็มารับชม ท่านแรกกันได้เลยค่ะ ก็จะเป็นเลขวิ่งนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบตัวเลขนะคะ วิ่งก็มารับชมกันได้เลยค่ะ ก็จะเป็นของแอดนานานะคะ ซึ่งท่านก็ได้ให้แนวทางล่างมาเดินดีต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับแอดนานา งวดนี้นะคะ สามสิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอดนานาให้เลขเด่นล่างมาที่ ห้า แล้วก็ เก้า นะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็ เลขนะคะ วิ่งบนของแอดนานานะคะ ก็เดินดีต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะสำหรับงวดนี้แอดนานาก็ได้ให้เลขวิ่งบนเอาไว้ที่ เก้า และก็ ศูนย์ นะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็ท่านต่อมานะคะ ก็จะเป็นของอาจารย์เอกสิทธิ์นะคะ คุณผู้ชมคะ ซึ่งท่านนี้ก็มีสถิติเดินดีต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งท่านก็จะให้แนวทางเลขเด่นล่างเอาไว้นะคะ ที่ เก้า ห้า แล้วก็ หนึ่ง นะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นแนวทางของเพชรนินการนะคะคุณผู้ชมคะเมื่องวดที่ผ่านมาเลขสองตัวบนสามห้านะคะก็ได้ให้เข้า ตรงๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะสลากเลขท้ายกินแบ่งรัฐบาลออกสอง สาม ห้านั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับงวดนี้ท่านก็ได้ให้มาแล้วนะคะให้ไว้ที่หกสี่นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะก็ต้องพึงระวังด้วยนะคะว่าเลขหกกับเลขเก้านั้นเป็นตัวเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นแนวทางของแอดดุ่ยภรัญนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับในงวดนี้นะคะท่านก็ได้ให้เด่นบนล่างเอาไว้ที่เก้า แปด แล้วก็หนึ่งนะคะสำหรับเด่นเก้าท่านให้ไว้ที่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก เด่นแปดท่านให้ไว้ที่ แปดหนึ่ง แปดหก เด่นหนึ่งท่านให้ไว้ที่ หนึ่งเก้า เม็ดเดียวเลยนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นแนวทางของแอดกุยซอกลาวนะคะซึ่งท่านก็ได้กลับมาใช้ชื่อเดิมแล้วนะคะหลังจากที่เปลี่ยนไปใช้ ฟ้าใหม่มาระยะหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับในงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะในฉบับนี้ท่านก็ได้ให้แนวทางเอาไว้นะคะที่ ห้าเก้าเจ็ด เจ็ดสี่เก้า แปดเก้าสาม สี่เจ็ดศูนย์ ห้าสี่สาม สี่เจ็ดสาม เจ็ดห้าหนึ่ง แล้วก็เลขชุดสองตัวนะคะท่านในไว้ที่ เก้าเจ็ด สี่เก้า เก้าสาม เจ็ดศูนย์ สี่สาม แล้วก็เจ็ดสามนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดมณีจันทร์นะคะคุณผู้ชมคะเมื่องวดที่ผ่านมานะคะแนวทางของท่านก็ได้ให้เข้านะคะคุณผู้ชมคะ ที่ ห้าสามนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งเป็นเลขคู่โต๊ดบนสลากเลขท้ายกินแบ่งรัฐบาลออกสอง สาม ห้านั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับในงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านก็ได้ให้แนวทางมานะคะที่หนึ่งสอง หนึ่งสาม ห้าสอง ห้าสาม เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสามนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นแนวทางของแอดลูกหมีรวยหมื่นล้านนะคะคุณผู้ชมคะเมื่องวดที่ผ่านมานะคะแปดสามของท่านก็ได้ให้เข้าเป็นเลขสองตัวท้ายล่างตรงๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับในงวดนี้นะคะท่านก็ได้ให้แนวทางมานะคะที่ หนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วก็หกหนึ่งเจ็ดนะคะคุณผู้ชมคะก็มารับชมกันว่าแนวทางของท่านนั้นจะเดินดีอีกหรือเปล่าจะเข้าอีกหรือไม่นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นแนวทางของแอดน้องแป้งนะคะคุณผู้ชมคะ เมื่อ งวดที่ผ่านมาแนวทางของแอดน้องแป้งก็ได้ให้เข้าแล้วก็เดินดีต่อเนื่องมาหลายงวดเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับในงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะแนวทางของแอดน้องแป้งก็ได้ให้ไว้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เลขชุดสองตัวให้ไว้ที่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ เก้า ห้า นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางเลขหลุดลายนะคะของกลุ่มธัมมวิริโยใจดีนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับในงวด นี้นะคะสามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านก็ได้ให้ชุดล่างไว้ที่ ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้า สาม แล้วก็ชุดบน เก้าศูนย์สาม นะคะคุณผู้ชมคะสำหรับแนวทางเลขหลุดลายนะคะของกลุ่มนี้แอดมินก็เห็นมาหลายงวดแล้วนะคะว่าแนวทางนั้นได้ให้เข้าและเพิ่งหลุดไปแค่งวดเดียวเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมคะเราก็มาตามกันต่อว่าแนวทางของท่านจะกลับมาเดินดีอีกหรือเปล่าจะเข้าอีกหรือไม่ในงวดนี้นะคะคุณผู้ชมคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชื่นชอบแนวทางของอาจารย์และสำนักใดก็นำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันได้เลยค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนเลยค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ